เดี๋ยวขอเช็ครายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมนิดนึงนะครับ โอเคเรียบ เอส เอ็น บี สาม สอง ไม่มีไม่มีใครทายถูกนะครับ ไม่มีใครทายถูกนะฮะ เท่ากับว่าแมตช์นี้เป็นห้าสิบทูนะครับแมตช์นี้เป็นห้าสิบทูเลยนะครับ แมตช์แมตช์นี้เป็นห้าสิบทูนะครับแมตช์นี้ห้าสิบทูนะครับ ไม่มีกระทบไปเรื่อยๆนะครับแมตช์นี้ห้าสิบทูไปเลยเกมกำลังจะเริ่มแล้ว มาที่กาฟิล กาฟิลกาฟิลมีจังหวะแล้วอันเนกโอ้ยต่อเข้าไปเลยครับออกนำไปก่อนแล้วครับเอียนรัชหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับทาง
Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan.
อันเนก อยู่ที่ กาฟิลกาฟิลยิงโอ้
ทำไมไม่นอนกันคะ
ออกนำไปอย่างรวดเร็วครับ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
สมกับเป็นรองดาวซันโวครับกาฟิลกาฟิลกาฟิลโอเอสลิสบอยมาทางกาบขวาให้โอสเบส เบสล้มไปครับบอลอยู่ที่อเนกฮันเตอร์ยังดึงมาทางกาบขวาเออยังล็อกกลับมาได้หักเข้าในอีกครั้งหนึ่งอ้าวผู้รักษาประตูทำอะไรครับลูกนี้กาฟิล
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ออนโกหรืออยู่ที่ทางกาบซ้าย มาที่เบสมาผู้ ยิงติดครับ อ้าวไม่เข้าใจครับกาฟิลกับฮัน บอลอยู่ทางพูดิซ่าอยู่ พูดิซ่าดึงกลับมาหึฟีเวอร์ยังขึ้น ยังไล่ขึ้นมาไม่ได้ครับสำหรับฟีเวอร์ของ โอ เอส อ้าวโกมีปัญหาเหมือนกันเลยครับหืมเบสดึงไปยิงขวาติดซ้ำได้ไหมไม่ได้ครับบอลยังอยู่ที่พูดิสต้าทางด้านเตะมุมครับโยนเข้าไปด้านในได้ไหมไม่ได้ครับหืม เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับทาง โอ เอส เอาพยายามบุกหนักแล้วตอนนี้มาเป็นคลื่นเลย โอ้ยมงซ้ำติดติดไม่ได้ครับบอลได้สวนมาแล้วบอลอยู่ที่อยู่ที่กาฟิลมาที่ไอแมน มิสเตอร์ไอแมนมาที่กาฟิลทางกาบขวามีเพื่อนด้านในอยู่ข้างในไม่เอาครับโยนโอ้ยเล่นเองครับลอดดากไปเลยครับลูกนี้ บวกประตูที่สอง กาฟิลเตะมุมเข้าไปด้านในมงโอ้โห โกเหลืออะไรครับไหลเป็นน้ำมันเลยครับ รั่วจริงๆเอาละครับเหนือความคาดหมายครับคู่นี้ โอ เอส เป็นฝ่ายตามหลังไว้ก่อนครับห้าประตูต่อศูนย์เอาละครับ เดี๋ยวจะปิดให้ทายผลแล้วนะครับปิดให้ทายผลแล้วนะครับ โอ เอส สามโอเค อ้าวตัดภาพกลับมาครับปิดรับทายผลแต่ตัดภาพกลับมาเป็นหกประตูต่อศูนย์ไปเกิดอะไรขึ้นกับทาง โอ เอส อ้าวไหลยาวเลยครับบวกประตูที่สี่ของตัวเองครับกาฟิล ชินคังเซนมิสเตอร์ไอแมนตัดบอลมาได้แทงมาที่กาฟิลกาฟิล อ้าวมาแล้วครับพูดิสต้าเอายังไงครับ ไปทางซ้ายโอ้โหเฉียดเสา
ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมน่ารักหนู
ไปเลยไล่ขึ้นมาแล้วครับสำหรับพูดิสต้ายิงให้ โอ เอส
ไม่น่ารักเหรอคะ
ไล่ขึ้นมาครับ เจ็ดประตูต่อหนึ่ง
ไม่ ถูกใจเหรอ
is boy นะฮะ follow me please โอเค you know <laughs> ภาษาอังกฤษจะเป๊ะๆหน่อยนะครับเรียนเรียนน้อยครับแต่เรียนนะ
ทีบอยนะครับ
<laughs> เอาครับบอลอยู่ที่กาฟิลมีฟีเวอร์อยู่ยิงยิงออกไปเองครับลูกนี้บอยอ้าวตัดบอลไม่ได้โดยโรสแมรี่ไปที่กาฟิลบวกประตูที่ห้าจนได้ครับหนีห่างไปเป็นแปดประตูต่อหนึ่งครับเกิดก็ทายยากแน่นอนฮะ มาบอลอยู่ที่พูดิสต้า โอเคบอลยังอยู่ที่แปดประตูต่อหนึ่งครับ อยู่ที่อ้าวไล่ขึ้นมาเป็น แปดประตูต่อสองครับทางพูดิสต้าครับ ลูกได้เสียมีผลนะครับ ลูกได้เสียมีผลนะครับ ทางโอเออาจจะกลับมาได้ในเกมที่สองก็ได้นะฮะ หรืออาจชนะสองแมตช์ติดนี่ โอ เอส ก็ยังเข้ารอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับยังไม่หมดลุ้นเลยทีเดียวแต่ว่าแฮตทริกไปแล้วครับสำหรับพูดิสต้าไล่ขึ้น เอาละครับ พูดิสต้าอ้าวไหลเป็นน้ำพูดิสต้าไหลมาเป็นแปดสี่ อะไรก็ไม่แน่นอนแล้วยังมีอีกสองแมตช์ให้ลุ้นอยู่นะครับ เกมไปครับ แปดประตูต่อสี่ เออ มาชนะไปครับ โหดเกินแฮกเกอร์สุดยอดนะโมดลูกทีมโมดนี่สุดยอดจริงๆ คัตเตอร์ใช่ไหมลงมาเป็นตัวแปรเลยใช่ไหมเอาละครับ เป็นฝ่ายบุกกาฟิลครับตัดบอลไว้ได้ครับพูดิสต้าหักเข้าไปด้านในเบสแมรี่อีกทีหนึ่ง แมรี่ยังดึงบอลไว้บอลมาที่แฮกเกอร์กาฟิลโอ้โหยิงติดครับยังได้เตะมุมโยนเข้าไปด้านในมีใครไหมโอ้โห take สวยๆครับ พลังใบแฮกเกอร์คริสเตียโนโรนัลโดครับเหมือนเขาแพ้ทางกันหรือเปล่าครับบุกไม่ขึ้นเลยสำหรับ โอ เอส มิสเตอร์ไอแมนยิง หักมาด้านในกาฟิลเข้าฮอตไปแล้วโอ้โห ออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ กาฟิลจะขึ้นมาเป็นดาวซันโวแล้ว เอาละครับ โอ้ไล่ขึ้นมาครับทาง โอ เอส ครับโดย โอ เอส Base มีใครทายใกล้เคียงไหมปิดรับผลแล้วนะครับ เพลงตื่นเต้นจัด เสียงในสนามไม่มีก็ต้องอันนี้หน่อย ต้องใช้เพลงนี้ ไอเล็กเป็ดนะครับ หกสิบทัวร์เลยนะครับคู่นี้ ทาง โอ เอส พยายามจะไล่ตีเสมอก่อนอันดับแรก ถ้าเสมอได้ก็ยังอยู่ในเกมนะครับโอ้โหภูดิสตาตามตีเสมอมาแล้วครับ สองประตูต่อสองครับ ภูดิสตานี่ก็เอาคือเอา โรสแมรี่แทงมาที่กาฟิลยิงติดครับลูกนี้ จะปิดเกมได้เลยไหมสำหรับทาง ฮันเตอร์หรือว่าจะไปลุ้นกันในเกมที่ ภูดิสตา หมุนหนึ่งที ยังติดไม่ได้ครับทางไอซ์แมน กาฟิลหักเข้าด้านในแฮกเกอร์ยิงติดครับโอ้โห สวนอีกครั้งครับสำหรับฮันเตอร์บอลอยู่ที่กาฟิลโอ้โหล่างเดียวเดียวยิงเสาสองผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปครับขึ้นนำอีกครั้งครับสำหรับทาง The Hunter ออกนำเป็นสามประตูต่อสองครับลูกนี้ครับ ไม่มีใครยอมใครครับโอ้โห ภูดิซ่าคือบอกว่าเอาคือเอา ก็คือคนยังไม่ยอมครับภูดิซ่าบอก โอ เอส ยังไม่ยอมไม่ง่ายครับ ตามตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามได้ครับ กาฟิล
ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมน่ารักหนู
โอ้ย เอฟซีไอ Man โอ้โหบวกเพิ่มไปอีกแล้วครับกาฟิลกาฟิลขึ้นนำดาวมาด้านในมีเพื่อนจะเล่นเองหรือโยหตัดเข้ามาครับติดครับ
ไม่น่ารักหรอคะ
บอลทะลักไปถึงกาฟิลแล้วกาฟิลมีฟีเวอร์ด้วยยิงเลยไปโอ้โห น่าจะปิด job แล้วสำหรับทางฮันเตอร์ แมตช์นี้ โอ เอส ต้องกลับมาเสมอให้ได้ก่อนครับถึงจะได้ลุ้นไปลุ้นกันอีกเกมหนึ่ง แฮกเกอร์ฟอร์มตกหรือเปล่าเนี่ยจานบอสเทนหน่อยนะเทนลูกทีมหน่อยโอ้โห
ทำไมไม่นอนกันคะ
กาฟิล
อย่าแซวผมน่ารักหนู
นำดาวซันโวโดดๆแล้วผมว่า สองนัด ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาละครับบอลเป็นทางครอบครองของฮันเตอร์แทงขึ้นมาที่แฮกเกอร์แฮกเกอร์ยิงขวาไหมโอ้โหเรียบร้อย
Pamparam pam pam pamparam param pam sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
สงสัยน้ำเข้าไม่ถึงเส้นนะโหออกนำไปเป็นเจ็ดประตู
Pamparam pam pam pamparam param pam.
ต่อสามครับแฮกเกอร์
Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan mga buwan.
บวกประตู ให้กับตัวเองนี้โอ้โหจบเกมไปครับเจ็ดประตูต่อสามครับทำส่งผลให้กับทางฮันเตอร์เข้ารอบครับ ไม่มีใครทายถูกอีกแน่นอนเลยสกอร์อย่างนี้ บอลแพ้ทาง บอลแพ้ทาง